สวัสดีครับ วันนี้ผม เอฟ ธนาธิปนะครับ ก็จะมาแนะนำแบ่งปันความรู้นะครับ เกี่ยวกับพระเนื้อชิน ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในสิบแปดพิมพ์หายากนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์รองเท้าบูทคู่นะครับ รองเท้าบูทคู่นะครับ ก็จะมาแนะนำตำหนิพิมพ์นะครับ แล้วก็วิธีการดูพระแท้นะครับ อ่า ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ทำไมเขาถึงเรียกพิมพ์รองเท้าบูทคู่นะครับ อ่า ก็จะดูกันชัดเจนที่เท้าก่อนเลยฮะ อ่า อ่า รองเท้าบูทคู่นะครับ ก็จะใส่รองเท้าบูทคู่ทั้งสองข้างเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นไหมฮะ อ่า เป็นรูปชัดเจนนะครับ อ่า มีแบ่งหลายพิมพ์นะครับ ทั้งเท้าบูทคู่ รองเท้าบูทคู่ข้างเดียว ตะตุ่มบูท หางหงส์บูทนะครับ แต่วันนี้เอาพิมพ์รองเท้าบูทคู่มาให้ชมก่อนนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ เจาะลึกคมชัดเจนนะครับ บล็อกนี้ยังไม่มีพระเก๊นะครับ ยังไม่มีพระเก๊ในบล็อกนี้นะครับ สามารถจำพิมพ์แล้วก็ซื้อพระได้เลยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีพระเก๊นะครับ แต่ก็อย่าประมาทนะครับ ดูโดยรวมขององค์พระด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เป็นรองเท้าบูทคู่ชัดเจน เจาะลึกเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ สองข้างนะครับ นี่นะครับ บล็อกนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ แต่ก็อย่าชะล่าใจนะ อย่าชะล่าใจก็ดูรวมๆด้วยนะครับ อ่า จุดนี้นะครับที่เขาเรียกว่ารองเท้าบูทคู่นะครับ นี่นะครับ จุดนี้ที่ส่องกล้องให้ชมเมื่อกี้นะครับ สองข้างนะครับ จุดนี้นะครับ เรียกว่ารองเท้าบูทคู่นะครับ อ่า ตำหนิที่สองนะครับ ตำหนิที่สองนะครับ ตำหนิที่สองของพิมพ์นี้นะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าไม่ลงกล้องก็จะเห็นอยู่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นเกล็ดแหลมๆเลยนะครับ เก็บแหลมๆคมๆอยู่ตรงสักประมาณ สามสี่ สามสี่ เส้นแหลมๆนะครับ คมๆนะครับ อ่า เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะ เห็นไหมฮะ อ่า เห็นไหมฮะ แหลมๆคมๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ อืม ตรงนี้นะครับ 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 สามสี่ เส้นคมๆนะครับ ตรงข้างมือฮะ นี่นะครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะ อ่า นี่เห็นไหมฮะ นี่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คมๆแหลมๆเลยนะครับ นี่คมๆแหลมๆเลย นี่นะครับตำหนิของพิมพ์นี้นะครับ มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะ อืมนี่องค์นี้ให้ชมนะครับ โฟกัสยากนิดนึงนะครับ อ่าเห็นไหม แหลมๆคมๆนะครับ มีทุกองค์ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ มีทุกองค์นะครับ อ่า อันนี้เป็นตำหนิที่สองนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดูชัดๆอีกทีนะ นี่นะครับ อ่า นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ โห ตำหนินี้ดูยากหน่อยนะครับพี่ นี่นะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ จะมี สามสี่ ขีดนะครับ มีทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นบล็อกรองเท้าบูทนะครับ อ่า นี่นะครับ ชัดเจนเลยนะครับอันนี้ เห็นไหมฮะ ชัดเจนนะครับ อ่า ตำหนิต่อไปนะครับ ตำหนิต่อต่อไปจะดูข้างแขนตรงนี้นะฮะ อันนี้ไม่ต้องส่องกล้องก็เห็นนะครับ นี่ ข้างนี้นะครับ เส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนเกิดจากบล็อกนะครับ คมกริบเลยนะครับ ช่วงระหว่างแขนตรงนี้นะฮะ ลามมาถึงตรงแถวนี้ก็มีนะครับ จะวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ นี่เห็นไหมฮะ ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นนะครับ อ่า เดี๋ยวลงกล้องให้ชมนะ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เส้นนะครับ นี่คมๆเลยนะครับ นี่นะครับ คมๆเลยนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ คมกริบเลยนะครับ เนี่ยครับ ระหว่างแขนมี มีหลายเส้นเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวส่งองค์อื่นให้ชมนะ เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ คมๆเลยนะครับ นี่ครับ เส้นคมๆเลยนะครับ มีทุกองค์นะครับ มีทุกองค์นะ ในพิมพ์นี้นะครับ ในบล็อกรองเท้าบูทคู่นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ มีทุกองค์นะครับ เส้นตรงนี้นะครับ เห็นไหมคมชัดเลยนะครับ คมกริบเลยนะ อืม ให้ดูชัดๆนะครับ เห็นไหมฮะ นะครับ เส้นตรงนี้นะ เส้นตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อ่า ตำหนิที่สามนะครับ ที่ทุกองค์ต้องมีนะครับ ทุกองค์ต้องมีนะ นี่นะฮะ แล้วก็ดูตรงมือนะครับ ตรงมือของท่านก็จะบอกพิมพ์ได้นะครับ แต่ละพิมพ์นะ อ่า มือท่านจะซ้อนๆขยับขยับนะครับ เห็นไหมฮะ จะเป็นนิ้วที่ไม่ค่อยเป็นนิ้วคมชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่จะเป็นเหมือนซ้อนๆกันนะครับ เกิดจากการปั๊มนะครับ ถ้าเป็นบางองค์ก็จะซ้อนกันเห็นชัดนะครับ อ่า อย่างองค์นี้นะ เห็นไหมฮะ ภาษาที่เขาเรียกกันคือเขาเรียกว่านิ้วขยับนะครับ เขาเรียกว่านิ้วขยับนะครับ มือ มือขยับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ จะซ้อนๆกันนะครับ อ่า จะซ้อนๆกันเห็นไหมฮะ ถ้าเปรียบเทียบให้ชมนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ มือจะซ้อนกันนะครับ นี่นะ ตรงช่วงใบ ใบมือนี่นะครับ นิ้วจะไม่คมชัดนะครับ แต่จะซ้อนๆกันนะ นี่นะครับ ก็สามารถบอกพิมพ์พระได้นะครับ ในแต่ละองค์นะ อ่า เห็นไหมฮะ อ่า เดี๋ยวส่องให้ชมนะครับ เดี๋ยวส่องให้ชมชัดๆอีกองค์นะครับ นี่นะครับ อ่า มือซ้อนๆ เห็นไหมฮะ พิมพ์นี้ยังไม่มีในพระเกนะครับ พิมพ์นี้ยังไม่มีในพระเกนะครับ อ่า สิ่งสำคัญนะครับ จำพิมพ์ให้ได้นะครับ จำพิมพ์พระให้ได้นะ จำพิมพ์พระให้ได้นะครับ ปลายสังคติก็จะขยับซ้อนๆนะครับ แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็สามารถบอกพิมพ์พระได้นะครับ แต่ละพิมพ์ก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะ จะมีเอกลักษณ์ของแต่ละพิมพ์นะครับ อย่างเป็นพิมพ์นี้เห็นไหมฮะ สังปลายสังคติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปมาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังยันก็จะทั่วไปนะครับ ด้านหลังยันก็จะทั่วไปนะครับ เป็นแบบทั่วไป คมชัดนะครับ คมชัด ในร่องยันจะมีเส้นเสี้ยนนะครับ อ่า เห็นไหม ในร่องยันมีเส้นเสี้ยนนะครับ มีเส้นเสี้ยนนะครับ มีมากมีน้อยก็ต้องมีนะครับ ถ้ามีก็จะดูง่ายนะครับ นี่นะครับ มีเส้นเสี้ยนนะครับ หลังยันก็จะมีเส้นเสี้ยนนะครับนะ นี่นะครับ หยดน้ำ หยดน้ำคมนะครับ แบ่งแฉกชัดเจนนะครับ คมแบ่งแฉกนะครับ ในร่องยันมีเส้นเสี้ยนนะ นี่นะฮะ ในร่องยันมีเส้นเสี้ยนนะครับ จำยันให้ได้นะครับ อย่าให้ผิดเพี้ยนไปเยอะนะครับ ของเก๊จะตื้นเบอร์นะครับ อ่า ของเก๊จะตื้นเบอร์ โอเค ต่อไปนะครับ พลิกด้านข้างครับ ขอบตัดจบที่ตัวตัดได้เลยนะครับ พระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ สามารถจบที่ตัวตัดได้เลยนะครับ ตัวตัดจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัดมาแล้วก็ตัดแค่ครึ่งเดียวนะครับ จะหยาบๆอีกครึ่งหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเหมือนมะระนะครับ เหมือนผิวมะระเห็นไหมฮะ จะหยาบๆครึ่งหนึ่งอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่นะฮะ จะหยาบๆครึ่งหนึ่งเห็นไหมฮะ อ่า พลิกด้านนี้มานะครับ นี่นะครับ จะเป็นเหมือนมะระนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ดูง่ายเลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้ดูง่ายนะ อ่า โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ พระบล็อกนี้นะครับ ย้ำว่าบล็อกนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ แต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับ พยายามดูโดยรวมธรรมชาติพระนะครับ ดูขอบตัดนะครับ ดูในร่องยันนะครับ อ่า แล้วก็ดูตำหนิพิมพ์ พิมพ์นี้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์รองเท้าบูทคู่นะครับ พิมพ์รองเท้าบูทคู่ ตำหนิพิมพ์ก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ รองเท้าชัดเจนนะครับ เจาะชัดเจน แล้วก็จะมีเกล็ดตรงนี้นะครับ เกล็ดตรงข้างมือนะครับ ข้างมือตรงนี้นะฮะ เกล็ดตรงนี้คมๆนะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นเกล็ดคมๆนะครับ แล้วก็จะมีเส้นวิ่งนี่นะครับ เส้นวิ่งคมๆนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เส้นวิ่งคมๆตรงนี้นะฮะ ซอกนี้นะครับ อ่า ดูอย่างนี้นะครับ แล้วก็จำพิมพ์ให้แม่นนะครับ ที่สำคัญจำพิมพ์ให้แม่นนะครับ โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์ใน สิบแปด พิมพ์นะครับ ชื่อพิมพ์รองเท้าบูทคู่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นพิมพ์อะไรต่อไปก็คอยติดตาม ฝากติดตามชมได้นะครับ ฝากติดตามชมนะครับ วันนี้ผมเอฟ ธนาธิปก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ